เอ้ยกอไก่ละคอไข่ ในลาวละคอขวดของเราละคอควายเข้านาคอคนครึ่งคังละคอละกลางข้างฟ้า งองูใจกา จอจานละชัยดี ชอชิงตีดังละชอช้างวิ่งหนีละซอโซ่ลามที ชอกระเชยคู่กัน ยอยิงโสภาละดอชดาละสวมพันต่อประตัก หุนหันละทอทานเข้ามารอง นางพุนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องละนอเนนไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงละทอทุงแบกคนทอทหารละอดทน ทอตรงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ละบอใบไม้ ทับถมละปอปลาละตากลม พอพึ่งทำรัง ฟอฟ้าทนทานละพอพานระวางตั้งละฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภาละกลางใบ หมอมาคึกคักละยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ละลอเรือพายไปลอลิงไต่ลาววอแวนลงยาละต่อสลาละเงียบเงา ซอฤษีละหนวดยาว ซอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกคูกตาโต